ย้อนกลับไปฟังนายกลุงตู่พูดถึงความจำเป็นที่จะต้องมีเรือดำน้ำเช้าเมื่อวาน
ก็ค่อนข้างชัดนะ
สักนิดไหมครับ
อ่ะไปฟังท่านนายกนะคะ กล่าวเมื่อวานเพราะสื่อก็ต้องถามคำถามนี้นะคะ เชิญค่ะ
แต่ในความรู้สึกส่วนตัวผมคิดว่าอะไรก็ตามที่เราจะต้องสร้างความมั่นคงปลอดภัยของพวกเราเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อใครทั้งสิ้นเนี่ยก็เพื่อประเทศไทยเพื่อคนไทย นะทรัพยากรของชาติทรัพยากรของแผ่นดินจะทำยังไง แล้วโลกวันนี้มีการเปลี่ยนแปลงมากน้อยเพียงใดความขัดแย้ง อะไรต่างๆมีเยอะไหมไม่ได้ไม่ไปรบไม่ได้มีไว้ไปสู้กับใคร แต่เป็นเขาเรียกอะไรล่ะอาวุธยุทธศาสตร์นะเขาเรียกเข้าใจใช่ไหมยุทธศาสตร์เป็นยังไง และข้อสำคัญคืองบประมาณเป็นงบประมาณของกองทัพเรือเขาและเป็นงบประมาณในกระทรวงเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็สุดแล้วแต่ว่าจะพิจารณากันยังไงก็แล้วกัน นะวันหน้าทุกคนก็ต้องรับผิดชอบด้วยกันทั้งหมดนั่นแหละมันเกิดอะไรขึ้นในวันข้างหน้าคงไม่ใช่แต่ผมคนเดียวนะ เพราะเป็นเรื่องของมติของคนหลายคนในหลายพรรคด้วยกันนะครับก็สุดแล้วแต่นะโอเค ผมคิดว่าการทำงานของเรากับพรรคร่วมเป็นไปได้ด้วยดีนะอย่ายกว่าเป็นประเด็นเลยแล้วกันนะเป็นเรื่องของภายในที่ต้องบริหารกันเองให้ได้ ก็ต้องคุยกันนะพรรครัฐบาลก็ต้องคุยกัน ก็สุดแล้วแต่ละผมผมไม่พูดตรงนี้ โอเคนะ
อืม โอเคค่ะ
สรุป ท่านนายกบอกว่าเรือดำน้ำมันต้องมี
ค่ะ
แต่ ไม่ได้มีไว้เพื่อที่จะไปรบหรือสู้กับใคร
อืม
มันเป็นเรื่องของทางยุทธศาสตร์
ค่ะ
มันเป็นอาวุธทางยุทธศาสตร์
อืม
ในมิติความมั่นคงบางครั้งเราพลเรือนเราก็อธิบายเราก็วิจารณ์กันไปมากมายเช่น
อืม
เอาไปไหมอีกอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเดี๋ยวนี้เขาพัฒนา
อืม โดนใต้น้ำแล้วนะอืม
เครื่องจักรสังหารประเภทไร้คนขับกันแล้วนะอะไรประมาณนั้นถูกกว่าด้วยอะไรประมาณนั้น
ถูกกว่าด้วย อืม
ปรับตามเทคโนโลยีสงครามใหม่ๆที่มันพัฒนาขึ้นดีไหม
อืม
ซื้อของถูกลงแต่ว่ามันสอดคล้องกับสงครามรูปแบบใหม่ มากกว่าดีกว่าไหมอะไรประมาณนั้น
ตามยุคตามสมัยไงเออตามยุคตามสมัยที่เปลี่ยนไป
แต่อย่างไรก็ตามเราก็วิจารณ์จากมุมพลเรือนที่เราไม่เข้าใจมิติความมั่นคง
เราไม่ได้รู้ยุทธศาสตร์ของกองทัพเรือ